สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ สบายกันดีนะ episode นี้นะคะ หวานก็มีเรื่องดาราจักรรักลำนำใจค่ะ ตอนที่ 3 นะคะ มาฝากโอ้เรื่องนี้นะคะ หวานตามมาถึงตอนที่ 8 แล้วก็ถึงตอนที่เขา on air แล้วนะคะ โอ้โห ดีใจจังเลยตามทันแล้วค่ะ สนุกมากๆเลย เพื่อนๆอย่าพลาดนะคะ เรื่องนี้ดูได้เก๋ๆเลยค่ะ ทาง <laughs> ซับไทยตัวโตๆนะคะ ทาง WeTV แล้วก็ทาง iQIYI นะคะ สำหรับตอนที่ 3 นะคะขุนศึกคู่ใจของหลิงปู่อีนะคะก็ยื่นบางอย่างให้กับเขาแล้วบอกว่าคนแซ่ตงสารภาพหมดแล้ว คนที่สั่งการเรื่องอาวุธชื่อว่าสีจิ้นจง พื้นเพเป็นคนเฟิงอี้ เดิมเปิดร้านตีเหล็กมาแล้วหลายรุ่น แต่จู่ๆไม่ทราบว่าทำไมถึงได้เป็นเจ้ากรมสรรพาวุธ ดูแลอาวุธ ตงคงเนี่ยแค่เพียงเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ ส่วนสีจิ้นจงจะขนส่งอาวุธไปที่ไหนหรือขายให้ใครนั้น เขาไม่เคยทราบ แล้วบอกอีกว่าพวกนี้ลักลอบสับเปลี่ยนอาวุธมากกว่าครึ่งปีแล้วหลิงปู้อีจึงประเมินว่าครึ่งปีนี้นอกจากการรบครั้งสุดท้ายของเหล่าใต้ล่าก็ไม่มีสงครามที่ไหนอีก เขายักยอกอาวุธมากมายได้ขนาดนี้ ดูท่าคนซื้อเนี่ยคงจะไม่ธรรมดาลูกน้องของเขาก็บอกว่าตั้งแต่ต่งคงโดนจับได้ซุยจินจงผู้นี้ก็ไม่โผล่มาอีกเลย เขาจึงให้สืบหาต่อไป แล้วสั่งให้ลงโทษต่งคงตามกฎหมาย นั่นคือต้องโดนเนรเทศไปใช้แรงงานที่ชายแดน แต่ก่อนจะส่งตัวไปให้ ก็ให้นำตัวไปเยี่ยมสกุลเฉิงสักครั้ง ถือเป็นการตอบแทนที่คุณหนูสี่เฉิง ช่วยให้เขาจับตัวโจรเฒ่าผู้นี้ได้ พูดจบหลิงปู้อีก็เดินจากไป ลูกน้องของเขาแอบสงสัย พูดตามหลังว่า นายน้อยรู้จักตอบแทนน้ำใจแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ไหนแต่ไรบอกไม่สนใจความเป็นความตายของคุณหนูสี่เฉิงนี่ไง ภาพตัดไปที่จวนสกุลเฉิง ชิงชงนำปิ่นปักผมกำไลหยกของประดับมีค่ามากมาย มาให้เหนียวเหนียวดูนางบอกว่าไม่เคยเห็นสิ่งมีค่าเช่นนี้มาก่อน ชิงชงบอกว่าหลายปีมานี้ นายหญิงคิดถึงคุณหนู เมื่อเจอของเหล่านี้จึงซื้อมาสะสมไว้ให้ และนายหญิงยังเตรียมของมีค่าให้คุณหนูอีกนะ เหนียวเหนียวถามอย่างสนใจว่ายังมีของมีค่ากว่านี้อีกหรือ แต่เสียงของหยวนอีก็ดังขึ้นมาว่า แน่นอนสิข้าเตรียมของล้ำค่าไว้ให้เจ้าด้วยว่าแล้วก็ให้บ่าวไพร่นำตำราเรียนไม้ไผ่มาให้อีก 2-3 ม้วน นางบอกว่านี่เป็นตำราเรียนล้ำค่า ลองเลือกดูสักอัน แล้วอ่านให้นางฟัง เพื่อจะได้รู้ว่าเรียนอะไรมาบ้าง จะได้เลือกที่เหมาะสมให้กับเจ้า เหนียวเหนียวทำทีเลือกไม่ถูก นางก็เลยหยิบเอาม้วนไม้ไผ่หนึ่งอัน แล้วก็ส่งให้เหนียวเหนียวอ่านดู เหนียวเหนียวเปิดออกแต่ก็นิ่งอยู่พักใหญ่จนหยวนอี้ท่านแม่ต้องถามว่าทำไมไม่อ่านล่ะมีบางตัวที่อ่านไม่ได้ใช่ไหมเหนียวเหนียวจึงรับว่าอ่านไม่ได้ทั้งหมดนี้เลยทั้งท่านพ่อและท่านแม่ของนางตกใจมากที่นางอ่านหนังสือไม่ได้เลยแต่นางก็พยายามชี้คำที่นางพอจะอ่านได้ให้ฟังท่านแม่ของนางบอกว่าพอเถอะหนังสือ10 กว่าคำเจ้าอ่านได้แค่4 คำเห็นทีนางต้องเข้มงวดเรื่องการเรียนเองเสียแล้ว ท่านพ่อของนางให้กำลังใจเหนียวเหนียวว่าไม่รู้หนังสือไม่เป็นไรค่อยๆเรียนไปแม่เจ้าเก่งเรื่องนี้จะสอนเจ้าได้แน่ๆพ่อเองก็เพิ่งมาหัดอ่านเขียนตอนอายุ30ตอนนี้อ่านเขียนหนังสือราชการได้หมดแล้วแล้วบอกว่าคนสกุลตงใกล้จะมาแล้วเรารีบออกไปกันเก็บเรื่องเรียนไว้ก่อนเถอะท่านแม่จึงบอกให้เหนียวเหนียวเปลี่ยนเสื้อผ้าเสียแล้วรีบตามออกไป พอเหนียวเหนียวเดินตามมาที่ห้องโถงก็ถูกนางเกอต่อว่าว่าที่บ้านกำลังเกิดเรื่องใหญ่ยังมีกระจิตกระใจแต่งตัวอีกทำให้ผู้ใหญ่ต้องรอนานปกติอาสะใภ้อย่างข้าสอนเจ้าไว้ว่าอย่างไร เหนียวเหนียวได้ทีจึงตอบอย่างสุภาพว่าอาสะใภ้สอนว่าญาติแซ่ตงไม่เกี่ยวข้องกับข้าสักนิดก็ไม่จำเป็นต้องพบด้วยเหล่าฮูหยินได้ยินดังนั้นจึงหันไปมองหน้านางเกออย่างไม่เชื่อว่าจะสอนหลานออกมาได้อย่างนี้ เหนียวเหนียวพูดต่ออีกว่านางจึงไม่แน่ใจว่าควรจะมาหรือไม่ควรจะมาท่านพ่อของนางหันไปทางนางเกอเหมือนจะตำหนิแล้วก็บอกว่าทำไมจะไม่ควรมาคนบ้านฝ่ายย่าที่ถูกต้องทำไมจะพบไม่ได้ตอนนั้นเฉิงหยางก็เข้ามาพอดีนางเป็นบุตรสาวของนางเกอแต่ถูกส่งไปเลี้ยงกับน้าของนางจึงมีกริยามารยาทอ่อนหวานว่าง่ายและชอบอ่านตำราเหมือนพ่อเมื่อนางเข้ามาในโถงก็คารวะญาติผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยกริยามารยาทที่งดงามแต่ก็ไม่วายถูกนางเกอตำหนิที่มาช้าแล้วก็พูดอวดลูกสาวว่าชอบการเรียนขยันท่องอ่านหนังสือไม่เหมือนใครที่สอนสั่งไม่ได้ เหนียวเหนียวได้ทีก็เอ่ยตอบไปว่าท่านพ่อท่านแม่เหนียวเหนียวไม่ชอบเรียนหนังสือดีที่อาสะใภ้ไม่เคี่ยวเข็นไม่บังคับท่านอายังบอกว่าเป็นหญิงไม่ต้องรู้ให้มากแค่จำชื่อสามีได้ก็พอเรียนไปก็ไร้ประโยชน์ไม่จำเป็นเหมือนท่านพ่อท่านแม่ที่ได้ทั้งบุญและบูสักพักก็มีเสียงโวยวายออกมาจากด้านนอกจึงรู้ว่าตงคงมาถึงแล้ว เหล่าฮูหยินจึงให้ยายหูที่ตอนนี้อยู่รับใช้เป็นเพื่อนนางช่วยพยุงนางขึ้นและรีบออกไปข้างนอกกับผู้ใหญ่คนอื่นๆพอพวกเขาไปแล้วเหนียวเหนียวจึงชวนหยางหยางออกไปดูด้วยกัน เมื่อออกมาแล้วเหล่าฮูหยินนั่งร้องไห้คร่ำครวญกับตงคงแต่พอสักพักตงคงก็โทษว่าเป็นเพราะเหล่าฮูหยินที่ไม่ช่วยเหลือและที่ทำไปก็เพราะเห็นนางอยู่ดีกินดีกว่าเขานางจึงโมโหต่อว่าไปว่าก็แน่นอนอยู่แล้วข้าอยู่ดีกินดีได้เพราะลูกหลานสกุลเฉิงเอาเลือดเนื้อเข้าแลกมาส่วนเจ้าสกุลตงคนละสกุลกันจะให้อยู่ดีกินดีเท่ากันได้อย่างไร วันนี้สกุลเฉิงทั้งหมดออกมาส่งเจ้าถือว่าให้เกียรติมากแล้วเมื่อตงคงได้ยินว่าคนสกุลเฉิงออกมาส่งเขาทั้งหมดจึงพยายามมองไปรอบๆแล้วก็เจอตัวของเหนียวเหนียวที่ยืนดูเขาอยู่เขาหุนหันพลันลุกขึ้นบอกว่านางตัวดีแล้วคิดจะวิ่งเข้าไปทำร้ายแต่ก็ถูกเฉิงสื่อผู้เป็นบิดาของเหนียวเหนียวใช้เท้าขัดขาเขาจนล้มเขาจึงหันมาคร่ำครวญว่าหนังตัวดีอายุแค่นี้รู้จักเนรคุณแล้วที่แท้ก็เหมือนกับเจ้านั่นเองเฉิงซือแล้วก็ชี้หน้าเหนียวเหนียวว่ามีหน้าพวกนางถึงทำกับเจ้าเช่นนี้ เหนียวเหนียวได้ทีจึงคิดจะยืมปากต่งคงพูดนางแซงทำเป็นไม่รู้เรื่องรีบถามว่าท่านปู่ท่านพูดอะไรท่านย่าจะทำอะไรข้าหรือ ตงคงเอ่ยว่าตอนนั้นพี่ข้าบอกข้าเองนางเสี่ยวทิ้งลูกสาวคนนี้ไว้วันหลังเกรงว่าจะเป็นที่รังเกียจเหมือนแม่ของนางไม่สู้ไล่นางออกจากบ้านตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่าจะได้ประหยัดเสบียงสกุลเฉิงด้วยเหล่าหูหยินเมื่อเห็นน้องชายเปิดโปงตัวเองเช่นนี้ก็ทนไม่ได้ตรงเข้ามาทุบตีหวังจะให้เขาหุบปากนางเก๋อก็รีบออกมาช่วยพูดว่าท่านปู่ท่านคงเสียสติไปแล้ว จึงพูดเหลวไหลออกมาเช่นนี้ตงคงจึงหันมาชี้หน้านางบ้างแล้วบอกว่าเจ้าอีกคนบอกว่าจะเลี้ยงเด็กคนนี้ให้เสียคนซะไว้วันหลังนางจะแก้ไขก็แก้ไม่ได้แก้ไม่ทันแล้ว เหนียวเหนียวเจ้ารู้แล้วสินะว่าทำไมพวกนางถึงไม่สอนให้เจ้ารู้หนังสือรู้มารยาทเขายังบอกอีกว่าหลายปีมานี้หลานชายของข้าส่งเงินมาก็อยู่ในกระเป๋านางหมดนางเกิดรีบโวยวายว่าเขาพูดจาเหลวไหลอย่าไปเชื่อแล้วรีบบอกให้เจ้าหน้าที่จับตัวออกไป เรื่องราวที่หน้าบ้านสกุลเฉิงนี้ทั้งหลิงปู่อีและลูกน้องทั้งสองที่ยืนดูอยู่จากหอคอยสูงใกล้ๆก็รับทราบไปด้วยเมื่อหมดเรื่องแล้วเขาจึงสั่งให้ลูกน้องไปสืบข่าวของสุยจินจงให้ได้แต่ลูกน้องของเขาบอกว่าสุยจินจงไม่กลับบ้านเลยแถมยังไม่มีลูกเมียจึงยากจะสืบหาหลิงปู้อีจึงแนะนำว่าเขาต้องอยู่สถานที่ที่คุ้นเคยที่สุดนั่นก็คือโรงตีเหล็กจากนั้นก็สั่งให้ไปค้นโรงตีเหล็กทุกโรงในเมืองหลวง ภายในบ้านสกุลเฉิง เมื่อต่งคงไปแล้ว เหล่าฮูหยินกลัวลูกชายจะคาดโทษ จึงรีบกล่าวว่านางเกอ เจ้าเนี่ยช่างโง่เขา เอาเงินทองที่ต้าหลางหามาได้เอาไปลงทุนร้านผ้าสกุลเกอหมด ตอนนี้ขาดทุนย่อยยับ โชคดีที่ต้าหลางกับซานหลางได้ดิบได้ดี ถ้าข้าต้องพึ่งครอบครัวเออหลางนะข้าต้องกินแกบแน่นอนเฉิงสื่อรีบเปลี่ยนเรื่องโดยบอกว่าน้องสามเขียนจดหมายมาบอกว่าจะกลับมาฉลองปีใหม่ด้วยกันหยวนอีบอกว่าเนี่ยซานหลางกับฮูหยินสองคนผัวเมียจะสมทบกับซ่งเอ๋อแล้วก็ซ่องกงที่อำเภอชิงแล้วก็กลับบ้านพร้อมกันเหล่าฮูหยินได้ยินจึงดีใจมากบอกว่าลูกชายสามคนของนางจะได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแถมหลานชายหัวแก้วหัวแหวนทั้งสองของนางอีกแล้วก็ไล่ให้นางเกอรีบไปจัดหาห้องหับให้พวกเขาแต่นางเกอก็แย้งว่าห้องก็ไม่มีจึงขอแบ่งห้องหนังสือของซือเหนียง มาให้หลานทั้งสองอยู่แล้วก็แซงถามเหนียวเหนียวว่าคงไม่ถือสาสินะเหนียวเหนียวจึงตอบว่าบัดเนี้ยท่านแม่ให้นางทบทวนบทเรียนทุกวันจะทำอย่างไรนางเกิดก็อ้างว่าแค่อ่านหนังสือเนี่ยอ่านที่ไหนก็ได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเช่นนั้นพรุ่งนี้จะให้คนไปย้ายของออกจากห้องหนังสือเลยนะแต่เหล่าฮูหยินก็ขัดว่าครอบครัวของเจ้ากับเอ้อหลางน่ะมีกันแค่ไม่กี่คนสู้ให้เจ้าน่ะออกจากเรือนหลักแลกกับครอบครัวตาหลาง นางเก๋อก็อ้างว่าเรือนหลังเนี้ยถึงจะดูดีแต่ก็ผุพังมากๆเหล่าฮูหยินก็บอกว่างั้นก็พอดีก็รีบหาคนมาซ่อมแซมซะข้าจะได้ปรับปรุงทันก่อนหลานข้าจะกลับมาทำให้นางเก๋อหมดข้ออ้างที่จะอยู่เรือนหลักต่อเมื่อนางกลับมาที่ห้องก็โวยวายใส่สามีเฉิงเฉิงสามีของนางว่าไม่เอาไหนเลยปล่อยให้นางสู้รบปรบมืออยู่คนเดียววันๆได้แต่อ่านตำราไม่เคยช่วยอะไรนางเลยนางแต่งงานเนี่ยผิดกับผิดคนจริงๆขนาดเรือนหลักนี้ก็ยังรักษาไว้ไม่ได้ สามีของนางก็พูดขึ้นว่าเดิมทีเรือนหลักก็เป็นเรือนของพี่ใหญ่อยู่แล้วเราไม่ควรไปเบียดบังเอามาเป็นของตนเองนางโมโหมากที่เขากล้าย้อนจึงหยิบม้วนตำราไม้ไผ่ของเขาโยนเข้ากองไฟเฉิงเฉิงตกใจมากรีบลุกขึ้นไปเพื่อจะหยิบตำราออกมาแต่เพราะขาที่เป๋ของเขาจึงทำให้เขาล้มลงกลางห้องจนหยางหยางได้ยินจึงรีบวิ่งเข้ามาพยุงท่านพ่อแล้วก็ช่วยหยิบตำรานั้นออกมาจากเตาไฟ เหนียวเหนียวเมื่อกลับห้องไปก็ถูกคุมให้อ่านตำราโดยหยวนอีก็คอยนั่งอยู่ข้างๆนางเห็นว่าเหนียวเหนียวนิ่งเงียบจึงเอ่ยว่าจะหนึ่งชั่วยามแล้ว10 วรรคเองของบทเรียนเร่งรีบนะจำได้หรือยังเหนียวเหนียวค่อยๆพับตัวลงกับโต๊ะแล้วบอกว่าท่านแม่ข้าหิวแล้วเกรงว่าจะไม่มีแรงเรียนแต่หยวนอีก็ใจแข็งบอกว่านางกลับคิดว่าปล่อยให้ท้องว่างเสียหน่อยสมองจะได้ตื่นตัว ตอนนั้นเฉิงสื่อก็นำของว่างเข้ามาให้ลูกสาว แต่ก็ถูกหยวนอีผู้เป็นแม่ตั้งเงื่อนไขว่ากิน1ชิ้นแลกกับ5วักทำให้เหนียวเหนียวรีบวางขนมลงทันที เฉิงสื่อตำหนิฮูหยินว่าเร่งรีบสอนเกินไปก็ไม่ดี นางจึงเอ่ยว่าถ้าเช่นนั้นท่านก็สอนลูกสาวเอาเองแล้วกัน เขาเห็นฮูหยินงอนจึงรีบแก้ตัวบอกว่าให้ท่านแม่สอนน่ะดีแล้ว แล้วก็ทำท่าจะเดินออกไป แต่หยวนอีก็บอกให้เขาเอาขนมกลับไปด้วย ในห้องของนางเกอ นางยังคงโมโหอารวาสใส่สองพ่อลูกไม่เลิก นางบอกว่าหากไม่เพราะท่านสุขภาพไม่ดี นางคงมีลูกชายไปแล้ว ไม่มีลูกสาวแค่หยางหยางหรอก เนี่ยเพราะว่ามีแต่ลูกสาวนางถึงโงหัวไม่ขึ้นต่อหน้าท่านแม่หยางหยางก็บอกว่าอยู่เรือนข้างๆก็ดีเหมือนกัน ท่านพ่อเนี่ยจะได้อ่านหนังสืออย่างสงบหน่อย นางเกอถึงกับเอามือผลักหัว ลูกสาวแล้วเอ่ยขึ้นว่าข้าน่ะไม่รู้ว่าทุกครั้งที่ข้าลงโทษนางตัวดีให้อดข้าว เจ้าก็จะเป็นคนแอบเอาขนมไปให้ เจ้าสองพ่อลูกคนหนึ่งขี้ขลาด คนหนึ่งก็โง่เขลา ทางด้านฝ่ายเหนียวเหนียวนางเอกของพวกเรานั้น ตอนนี้นางตัดพ้อว่าเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กับอาสะใภ้ไม่ให้นางกินอิ่มเมื่อหิวมากๆไม่ว่า นางเนี่ยก็ว่าอะไรก็ต้องยอมทำตาม ไม่นึกเลยว่าบัดนี้มีแม่อยู่ข้างๆ ก็ยังไม่ได้กินอิ่มเหมือนเดิมอีกทำให้หยวนอีรู้สึกผิดจึงถามไปว่า ถ้าเจ้าไม่ชอบเรียนหนังสือแล้วชอบทำอะไร เหนียวเหนียวบอกว่านางอยากจะรู้ว่าเหตุใดตึกจึงสร้างได้สูงเพียงนี้ ทำไมรถถึงไปได้ไกล เหตุใดนาถึงปลูกพืชได้ และยังอยากเห็นหน้าตาที่แท้จริงของโลกของใต้หล้านี้ นักปราชญ์พวกนี้รอให้ข้าออกไปเยือน กลับมาค่อยเรียนก็ไม่สาย หยวนอีได้ยินก็บอกไปว่า ที่แท้เจ้าก็แค่ห่วงเล่น ไม่ต้องมาพูดดี เจ้าน่ะไม่อยากร่ำเรียนเพราะเจ้ามีนิสัยตาต่อตาฟันต่อฟัน ตั้งแต่แรกคิดว่าข้ามองไม่ออกหรือ เจ้ารายงานความผิดของปู่ตง แล้วก็ยังแอบรายงานความผิดของอาสะใภ้รอง เหนียวเหนียวได้ยินจึงเถียงว่าก็เพราะนางทนดูพฤติกรรมหลายปีของพวกเขาไม่ได้ ที่เหนียวเหนียวทำเป็นการทำความดีอย่างใหญ่หลวงเพื่อสกุลเฉิง ข้าผิดตรงไหนท่านแม่ หยวนอีบอกว่าผิดตรงที่อายุแค่นี้ก็ทำอะไรไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ เห็นเรื่องใหญ่ของราชสำนักเป็นเรื่องเล่นๆ เกือบทำให้สกุลเฉิงเดือดร้อนแล้ว แล้วก็ยังมาอวดฉลาดอีก หากไม่สั่งสอนเจ้าให้ดี วันหนึ่งต้องก่อเรื่องเดือดร้อนให้ครอบครัวเป็นแน่ พอเห็นเหนียวเหนียวนิ่ง ไม่ตอบนางจึงบอกให้ท่องตำราต่อไป แล้วก็เดินออกจากห้องไปทันที เหนียวเหนียวมองตามแล้วเอ่ยว่า โดนคนอื่นรังแกถึงที่ก็ไม่ตอบโต้หรือหากข้ายอมให้พวกเขาดุด่าทุบตีคงถูกรังแกจมดินไปนานแล้วหรือจะให้ข้าเลียนแบบพวกท่านเพื่อหน้าตาแล้วอดทนมามากกว่า10 ปีบัดนี้แม้แต่เรือนหลักก็ถูกอาสะใภ้ยึดไปคุณธรรมใจกว้างอะไรกันแต่นางก็คิดได้ว่าท่านแม่ไม่ใช่คนที่จะยอมคนเหตุใดจึงยอมอาสะใภ้เช่นนี้เมื่อคิดได้แล้วจึงไปหาอาสะใภ้ถึงเรือน เมื่อเหนียวเหนียวมาถึงเรือนหลักก็แซงทำเสียงให้นางเกอออกมาแล้วนางก็ยอมรับว่านางกับแม่ไม่ค่อยลงรอยกันจึงอยากจะช่วยให้นางเกอเนี่ยอยู่ที่เรือนหลักต่อโดยให้เอาเรื่องลูกชายมาเป็นข้ออ้างนางเกอดีใจมากที่จะมีอุบายที่จะได้อยู่ต่อที่เรือนหลักแล้วแต่ก็มายังวางท่าแล้วก็ไม่ได้ขอบคุณอะไรเหนียวเหนียว วันต่อมานางเกอก็แซงไปบอกกับเหล่าฮูหยินว่า นางได้ทำพิธีถามเทวดาเฒ่ามาแล้วว่าเรือนหลักอยู่แล้วจะทำให้มีลูกชายดูอย่างพี่สะใภ้สิมีลูกชายให้สกุลเฉิงตั้ง3 คนตัวนางเองเนี่ยไม่วันใดก็วันหนึ่งต้องมีเป็นแน่เหล่าฮูหยินก็รับปากให้นางอยู่ที่เรือนหลักต่อเมื่อทั้งสองออกมาจากห้องของเหล่าฮูหยินแล้วนางเก๋อก็เยาะเย้ยหยวนอีที่มีชัยชนะได้อยู่เรือนใหญ่ต่อหยวนอีจึงถามว่าแน่ใจใช่ไหมว่าจะไม่ไปไหนจะอยู่ต่อให้ได้นางเก๋อยืนยันหนักแน่นเต็มที่ว่าไม่ยอมออกจากเรือนหลักเป็นเด็ดขาดจนกว่าจะมีลูกชายและยังบอกอีกว่าเนี่ยเป็นอุบายที่เหนียวเหนียวของท่านน่ะแนะนำข้ามาเอง ทางด้านเหนียวเหนียวตอนนี้นางอยู่ในห้องกับเหลียนฝานนางกำลังเอาพู่กันมามัดติดกัน3 อันเพื่อจะคัดอักษรให้ได้ทีละ3 ตัวเมื่อเวลาท่านแม่ให้นางคัดหนังสือจะได้เร็วขึ้นแต่เมื่อหยวนอีเข้ามาก็รีบซ่อนไว้เหลียนฝางขอตัวออกไปก่อนหยวนอีจึงถามว่าเมื่อคืนนี้เจ้าไปที่เรือนอาสะใภ้แนะนำวิธีที่จะทำให้นางได้อยู่เรือนหลักต่อไปหรือเปล่า เหนียวเหนียวเอ่ยว่าในเมื่อเราจะย้ายบ้านใหม่เรือนหลักก็ยกให้นางไปสิหยวนอีก็ถามว่าอ้าวแล้วนี่เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าเราจะย้ายไปบ้านใหม่นางเอกของพวกเราก็ตอบว่าอาสะใภ้ยึดเรือนไปแต่ท่านแม่ไม่คัดค้านด้วยนิสัยของท่านไม่ใช่คนที่จะยอมประนีประนอมง่ายๆซะหน่อยข้าเลยเดาว่าท่านแม่รู้ว่าถึงนางยึดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรถึงได้ยอมทิ้งอีกอย่างท่านพ่อติดตามท่านลุงว่านไปรบชนะกลับมารางวัลจากราชสำนักยังมาไม่ถึงนับวันเนี่ยดูก็คงจะใกล้แล้ว หยวนอีมองลูกสาวอย่างทึ่งในความฉลาดแต่ก็ไม่แสดงออกได้แต่พูดเตือนว่าข้ากับอาสะใภ้เจ้าน่ะไม่ว่าตอนนี้หรือเมื่อก่อนล้วนมีบุญคุณความแค้นต้องสะสางแต่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เจ้าไม่จำเป็นต้องยื่นมือมายุ่ง เหนียวเหนียวของพวกเราก็ตอบว่าไม่ได้มีเพียงท่านสักหน่อยที่มีความแค้นต่อนางนางรังแกข้าดูถูกข้าท่านแม่ก็ยังทำเป็นมองไม่เห็นข้าน่ะก็แค่ตาต่อตาฟันต่อฟันเท่านั้นทำไมท่านแม่ถึงทนดูไม่ได้หยวนอีจึงเอ่ยขึ้นว่าเมื่อก่อนข้ากับพ่อของเจ้าไม่ได้อยู่บ้านจึงไม่ได้สั่งสอนเจ้าปล่อยให้นางเกอเลี้ยงจนเจ้าเป็นคนกำเริบเสบสารเช่นนี้เพราะเราน่ะไม่ได้ทำหน้าที่พ่อแม่ เมื่อก่อนแกล้งป่วยก็ดีรายงานความผิดของญาติผู้ใหญ่ก็ช่างข้าจะไม่สืบสาวราวเรื่องแต่เรื่องนี้ให้เป็นครั้งสุดท้ายนะหากมีอีกจะไม่ละเว้นต่อไปต่อไปเนี่ยก็ทำตัวให้ดีแล้วกันพูดจบก็ยื่นมือมาขอเอาพู่กันที่นางทำขึ้นมาแล้วก็ยึดกลับไปที่ห้องหมดเลย เมื่อเหนียวเหนียวอยู่ลำพังก็ได้แต่พึมพำที่ท่านแม่พูดกับนางว่าทำตัวให้ดีงั้นหรือทำตัวให้ดีงั้นหรือ ต่อมาราชสำนักก็ส่งราชโองการมาปูนบำเหน็จรางวัลอวยยศให้กับเฉิงสื่อให้ได้เป็นกวนเหนยโหศักดินาฉุยหลิงพื้นที่500หลังคาเรียกนามใหม่ว่าฉุยหลิงโห เหล่าฮูหยินดีใจมากที่ลูกชายได้รับพระราชทานรางวัลมากมายเช่นนี้นางเกอเองก็กล่าวเอาใจหวังจะประจบบอกว่าพี่ใหญ่ยังได้ศักดินาที่ดินเยอะเลย เอ้อหลางกล่าวชื่นชมพี่ใหญ่ของเขาที่ทำให้ตระกูลเชิดหน้าชูตาได้แต่นางเกอก็แอบขัดบอกว่ารับราชโองการแล้วทำไมไม่กลับห้องเดี๋ยวก็เป็นหวัดกันอีก เฉิงสื่อจึงเอ่ยขึ้นว่าเอ้อหลางเนี่ยชอบอ่านตำราโบราณคราวนี้ฝ่าบาทพระราชทานให้มามากมายเลยเขาจึงจะให้น้องรองต่ออยากได้อันไหนก็ไปเลือกเอาเลยนะทำให้เอ้อหลางดีใจมากๆเหล่าฮูหยินจึงดราม่าขึ้นแล้วก็บอกว่าน้องรองเจ้ายังได้รางวัลแล้วแม่อย่างข้าได้อะไรตอบแทนเฉิงสื่อจึงเอ่ยว่าทรัพย์สินทั้งหมดนั้นก็ยกให้ท่านแม่ละกันแล้วทำให้นางดีใจมากเลยยายหูที่คอยรับใช้นางก็เอ่ยยกย่องบอกว่าสมบัติมากมาย ขนผ่านหน้าข้าเต็มไปหมดบางอย่างมีค่ามากยังไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำทำให้เหล่าฮูหยินดีใจมากจะออกไปดูด้วยตาตัวเองแต่นางเกอบอกว่าอย่าเพิ่งรีบเนี่ยข้าได้ยินมาว่าฝ่าบาทพระราชทานบ้านใหญ่ให้กับแม่ทัพว่านนะเฉิงสื่อจึงรับคำว่าใช่แล้วพี่ว่านก็จึงจะยกบ้านที่เขาอยู่ตอนนี้ให้พวกเราอยู่ต่อ บอกแล้วว่าท่านแม่ ท่านน่ะก็อยู่เรือนที่ท่านแม่ทัพว่านกับฮูหยินเคยอยู่ ลูกอ่ะกับหยวนก็จะอยู่อีกเรือนหนึ่งที่แม่ทัพว่านเคยอยู่ นางเกอดีใจมากบอกว่าเคยไปเรือนของแม่ทัพว่านมาแล้ว ช่างน่าอยู่จริงๆ ไม่นึกเลยว่าวันหนึ่งจะได้มีวาสนาไปอยู่บ้าง แต่เฉิงสื่อก็บอกว่าน้องสะใภ้ไม่ต้องไปหรอก เจ้าบอกเองว่าจะอยู่เรือนหลักเพื่อรอคลอดลูก ในเมื่อเรือนหลักมีผลดีต่อเจ้า เจ้าก็อยู่ต่อให้ดีนะ ตามสบาย วางใจได้ไม่มีใครเนี่ยอยู่เกะกะเจ้าหรอก แม้แต่น้องรองเนี่ยข้าก็จะให้ไปอยู่บ้านใหม่กับเรา งานนี้ก็ไม่มีใครเข้าข้างนางเกอเลยสักคน จึงทำให้นางเกอรู้สึกแค้นในอกมากยิ่งขึ้น จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่3นะคะ เรื่องในบ้านของนางเอกก็โอ้โหกำลังยุ่งกำลังมันนัวๆเลยนะคะ แล้วยิ่งตอน 4 5 6 อะไรอย่างนี้นะ ได้เจอแบบว่าโอ้ผู้ชายนะคะ มีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะหวานขอลาไปก่อนนะคะสำหรับ episode นี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนที่ 4 ของเรื่องดาราจักรรักลำนำใจนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ